วันนี้ชาวนกคุ้มนะคะ ได้มาซ้อมปั่น มาถึงพระราชวังสนามจันทร์ค่ะ เพื่อที่จะไปเที่ยวสังสรรค์เล็กๆของชาวนกคุ้มที่เทศบางค้านะคะ วันที่ 18 19 ค่ะ เราจะไปนอนรีสอร์ทที่ รีสอร์ทที่พี่ธานิน 99 พี่ใหญ่ของเรานะคะ เป็นผู้ จัดสรรเอื้อเฟื้อตรงสถานที่พักตรงนี้ค่ะ เป็นที่พักของอาจารย์มณฑลสวยมากเลยค่ะ อยู่ริมน้ำอาหารอร่อยเลิศรสค่ะ รับรองค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวครั้งนี้นะคะ รับรองค่ะ สนุกมากๆค่ะเดี๋ยว ขอตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ธานิน 99 ไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ นกคุ้มที่เป็นผู้ประสานงานตรงนี้ค่ะ
เป็นระเบียบของเขานะ
20 ไป20ถึงจะจองได้
ไป
ครูเขาจะจองได้โอ้ยของเราแค่
เดี๋ยวหลุดผลหลุดผลกัน
ตอนนี้นะ
คราวที่แล้วไปเป็นตะคริวเดี๋ยวคราวนี้จะไปแก้ตัวเป็นลม
ของพี่สมคิดนะพี่สมคิด
อาร์ตมาดูอีกครับ
พี่โรจน์
เดี๋ยว เห็นร้านคนลามกไงเนี่ย ของเนี่ย
ยิ้มด้วยก็ได้
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา ต้นยางยืนทนง ว่าสวดทรงไม่ยอมให้คม ต้านทานแรงลม ไม่เคยพลัน หวั่นเกรง บินลาบินมาบินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา สุริยาสาดแสงมา
ซื้อถูกก็มีเยอะก็ซื้อมาเป็นกล่อง
สวยหนักหนาเมื่อเพลาเช้า
กล่องนึงเป็นไร 100 ชิ้นใช่ป่ะ
สายลมแผ่วเบา
กล่อง 100
ยามเช้าช่างสุขสม บินลาบินมาบินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งา
แกงเขียวหวานแล้วกันไม่เอาน้ำค่ะ
มสะอาดตา
เขียวหวานไม่เอาน้ำพี่ชายคนนี้กันนะ
บินมา เกาะต้นยางสูงใหญ่ แต่มีพรานไพร ใจร้ายคอยจ้องยิง บินลา บินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
พี่กินยังกินแล้วกินแล้วเอ้าไม่เลยว่า ได้อะไรเนี่ยมีแห้งครับมีแห้งไง มีแห้ง กินอะไรอ่ะ
ไม่ชื่นชมเพราะบินลามาจากไกล บินลาบินลาบินลา บินลา บินลาบินลา บินลามาจากไกล
โอ้ยเงียบกริบเลยเว้ยภาพเคลื่อนไหว
วันนี้นะคะ
คุณนายเดี๋ยวแป๊บนึง
พูดปั๊บคุณนายรีบออกไปเลย
เอาเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ
เมาปากเก็ต พอร์ตว่าเถอะ
ไอ้อาร์ตมันทะลึ่งอย่างนี้นะ
มึงปิดบอกปากเก็ต
เนี่ยวันนี้มาปั่นสนุกมากเลยเป็นการวอร์มขา
สวัสดีครับ